ครับกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับพี่น้องเนาะ วันนี้อยู่กับช่องชาติชายพาลุยครับผมพี่น้องนำพี่น้องมา ดูนาครับวันนี้ฝนไม่ตกนะแต่ พายุยางินะออกไปแล้วพี่น้องนะ ยางิออกไปแล้วครับผมแต่ว่าลูกใหม่เข้ามาครับพี่น้องพี่น้องนะ จะ เขาเรียกชื่ออะไรวะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นหุ่นในข่าวกันเนาะ ว่ามีพายุลูกใหม่เข้ามาอีกแล้วนะ ก็เลยวันนี้จะมาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด หญ้าดาใบเขาดาพี่น้องนี่นะ เนี่ย เขามันก็เริ่มจี้นั่นแหละพี่น้องแต่งตัวแล้วเนาะเริ่มกลมแล้ว แต่ว่า ผมจะมาเอาไอ้หญ้าที่ว่าอยู่ในบิงนาเนี่ย เอาใบตัดที่ใบยาวพี่น้องที่เขาตัดเข่าใบเข่ากันเนาะ เอามาตัดครับ นะ ไปพี่น้องแล้วตามไปดูครับผมว่าเขาชาติชายพาลุยทำยังไงเนาะ ไปกันพี่น้องเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวชาติชายพาลุยจะตัดให้ดูครับพี่น้องนะ ลุยกันเลยครับผม อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูครับว่า เป็นยังไงที่ตัดแล้วเนาะ ครับ นี่พี่น้อง นะ ที่ผมตัดแล้วครับอันนี้ยังไม่ตัด ตรงนี้เป็นหญ้าเยอะเลยครับ นะ เนี่ย ตัดแล้วมันก็จะงี้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวที่นี่ มันจะแตกใบใหม่ครับนะ ประมาณ ไม่เกินกี่ชั่วโมงเนี่ยประมาณสัก สามสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยเนาะมันก็ ใบมันจะเริ่มแทงขึ้นมาครับ ใบมันใบที่เราตัด แต่ว่าหญ้านี่มันจะไม่มันจะไม่ขึ้นมาแล้วครับเพราะว่า หญ้ามันอยู่แค่แค่นั้นครับหญ้ามันแก่แล้วเนาะแต่ว่าใบเขาแทงแน่นอนครับ นะแทงขึ้นมาใหม่รัดใบใหม่มันก็จะเสมอกับตัวที่อันเก่ามันนะครับนะ ที่เก่าที่ผมผมไม่ตัดเนาะนะ นะหญ้ามากนี่ครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าไม่ตัดออก เขามันก็ร่วงไม่ดีครับพี่น้องร่วงจะฉอยเนาะแต่ว่าถ้าเราตัดออกเลยปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวใบใบเขามันแทงขึ้นมาต้นมันก็จะอ้วต้นมันจีนั่นเนาะ ต้นมันจะสมบูรณ์นะครับนะ นี่พี่น้องนะ สำหรับคลิปตัดใบข้าวครับพี่น้องเนาะ ของช่องชาติชายพาลุยครับผมตาม เทคนิคของผมนะพี่น้องเนาะนะ เขา พี่น้องก็ บางท่านเขาก็ตัดบางท่านเขาก็ไม่ตัดเนาะนะ แต่สำหรับผมก็ ปีกายนี่ก็ตัดครับพี่น้องก็ถือว่าดีอยู่นะ ปีนี้มาก็ ก็เลยเห็นหญ้ามันหลายๆครับพี่น้อง ตรงไหนมีหญ้าหลายผมตัดหมดเลยครับพี่น้องแต่ถ้ามีมีหญ้าก็ปล่อยเลยครับนะ แต่มีหญ้าตัดครับพี่น้องนะ เดี๋ยวมาดูวันหลังถ้าได้มาทำคลิปจะถ่ายดูอันที่ผมตัดนี่เนาะ นะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะ คอยดูพรุ่งนี้หรือว่ายังไงถ้ามีโอกาสมาก็จะมาถ่ายดูครับผมว่า ถ้าฝนไม่ตกนะว่าที่ตัดไปแล้วใบมันจะแทงออกมาให้พี่น้อง ได้ดูครับนะเดี๋ยวจะถ่ายดูครับผมพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับเกี่ยวกับ การตัดใบข้าวเนาะครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ